วันนี้เราจะมาคุยกันว่าคุณควรจะเปิดไหมนะ Trigger ครับ แต่สำหรับใครที่โอเคคุณ โอ เอ็น บี คุณชอบ feel ในการเล่นในการที่เอาตัวละคร DPS หรือว่าตัวละครประเภทที่เป็นโจมตีรุนแรงมายืนตีในสนามเนี่ย อันเนี้ยจะกลายเป็นเปิดเหอะทันทีครับ เพราะว่า Trigger เนี่ยข้อดีหลักๆ คือสามารถ amp damage ให้เราได้เลย โดยที่ศัตรูจะโดน damage stun multiplier ในส่วนที่ Trigger แปะไว้ได้ตั้งแต่ตอนที่ยังไม่ล้มแล้วล้มมันก็ยังคงอยู่ด้วย แล้วก็ไม่จำเป็นต้องมา take field โอเค มันอาจจะไม่ได้ stun แบบดุดันไม่เกรงใจใคร แต่ว่ามันก็ stun ได้แล้วก็ถือว่าทำได้ดี โดยที่คุณไม่ต้องเอา DPS ออกนอกสนามให้ DPS ยืนซัดแบบชุดใหญ่ไฟกระพริบไปได้เลย ฉะนั้นหัวข้อที่เราจะคุยกันเนี่ยก็จะมีเรื่องของว่าตัวมันนี้ยังไง mechanic ของตัวละครคร่าวๆ พูดถึง W Engine ซึ่งจริงๆ W Engine หัวข้อแม่งน้อยจัด ผมไม่เปรียบเทียบ damage ให้นะครับ เพราะว่ามันไม่ได้จำเป็นต้องโฟกัสเข้าใจใช่ไหมคือมันมีไหมมันมีแหละในกรณีที่คุณเอาไปเล่นกับทีมที่มัน amp ด้วยกันเอง เช่นคุณมี แอนบี้ แต่เอออย่าไปโฟกัสที่จุดนั้นเลยคุณมัน amp damage ให้ DPS คุณแค่นั้นก็เพียงพอแล้วล่ะ แล้วก็เรื่องทีมและก็เรื่องของ M ว่าเออ M ไหนมันดูดี หลักๆ ก็ประมาณนี้ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาก็ปะเริ่มเลยครับ ก่อนที่จะเริ่มทั้งหมดคำถามคือตัวนี้ดีตรงไหนจริงๆแล้วคือก้นครับ อันนี้ผมหยอกนะครับ จริงๆ หลักๆ จุดเด่นที่เขาตั้งใจทำมาขายคือ damage ใหม่ที่เราเรียกประเภท damage นี้ว่า after shock ครับณปัจจุบันก็จะมี แอนบี้ ที่ช่วย support damage ตรงนี้ได้ และจุดเด่นอย่างที่ สอง คือเป็นตัว stun ตัวแรกที่ไม่จำเป็นต้องยืนในสนามแบบจริง ๆ คือมันมีก่อนหน้าคือ semi ไม่ต้องยืนน่ะก็คือพี่ไลเตอร์ ซึ่งวันนี้พี่ไลเตอร์เนี่ยเราต้องออกมาโอราโอราชุดหนึ่งก็เสียเวลานิดหน่อยแต่ว่า burst stun ได้ครับก็ถือเป็นเคสคล้ายๆ และใกล้ๆกัน แต่ว่าพี่ไลเตอร์จะเป็นการยืดระยะเวลา stun เหมาะกับทีมที่ต้องการ set up stun ครับส่วน Trigger เนี่ยคือเหมาะกับประเภทที่คุณต้องการจะซัดแม่งเลยไม่สนใจอะไร เพราะว่าในระหว่างที่คุณซัดเดิมทีเราทำให้ monster ล้มเพื่อโดน stun multiplier คราวนี้คือไม่ต้องละฮะ Trigger มันให้ stun multiplier ส่วนตัวมาแล้ว โดยที่มอนไม่ต้องล้มมันก็ได้ และล้มส่วนนี้มันก็ยังอยู่ ฉะนั้นถ้าถามว่าตัวเนี้ยมันเหมาะกับคนแบบไหนเหมาะกับคนที่รำคาญเรื่องเอ้ยเดี๋ยวเรา stun มาอย่างงี้งี้งี้ก่อนนะ มันจะเหมาะกับคนที่อยากไถไปเลยครับและ monster ประเภทที่เหมาะมากๆคือ monster ที่มันล้มเร็วหน่อย ส่วน monster ที่ล้มช้าเนี่ยเราอาจจะมีการสลับอะไรบางอย่าง เช่น เราใส่ double stun ถ้าเราทำให้ monster มันตายในล้มเดียวได้ แต่ถ้าทำไม่ได้ก็ไม่จำเป็นทำให้มันล้มช้าแล้วตอดเลือดไปก่อนแล้วก็พอ stun แล้วก็ตายแบบนี้ก็ได้เหมือนกันครับ แล้วแต่เคสที่ใช้เลยผมลองมาแล้วทั้ง Trigger บวกพาวครา Trigger บวกฉิงยี่ สุดท้ายแล้วขึ้นอยู่กับว่า monster มันโดนเราปิดตายได้ในหนึ่ง stun ไหม ถ้าไม่ได้ต้องสอง stun แน่ๆใช่ไหมการใช้สอง stun ก็จะดีกว่าครับให้มองเป็นแบบนี้ไปนะ ฉะนั้นอยู่ที่ความยืดหยุ่นและการจัดการเรื่อง damage ของคุณกับ monster ตัวนั้นๆที่เอาไปเล่นด้วย แต่คำตอบคือถ้าคุณอยากเล่นตัวละครโจมตีรุนแรงและยืนสนาม Trigger แม่งโคตรเก่งเลยครับ มาคุยเรื่องของ mechanic กันครับสำหรับ mechanic เอาแบบง่ายๆเลยนะ จริงๆมันมีคลิปที่แล้วที่เราทำมาแล้วแหละ คลิปนี้เราจะพูดแค่แบบบางๆ แต่ว่าเรื่องภาษามันจะต้องเป็นภาษาอังกฤษจริงๆนะ เพราะว่าคือภาษาไทยใน ซี อี Server มันแปลไม่เสร็จนะนี่คือรออัดยันวันสุดท้ายก่อนเซอร์ปิดแล้วนะไม่สามารถขึ้นเป็นภาษาไทยให้พวกคุณได้จริงๆหลักๆคือเราเน้นที่โจมตีปกติเป็นหลักเพราะว่าในส่วนของ stun มันอยู่ที่นี่ทั้งหมดครับจะมีหลักๆอยู่ประมาณสองแบบแบบที่หนึ่งคือ basic ซึ่งส่วนนี้เราแค่ทำอะไรใส่มอนก็ได้แหละตีปกติหลบหลีกสวนกลับอะไรต่างๆนานาก็จะมีการช่วยโจมตีออกมาแต่ว่ามันไม่ได้ติดถี่มากอีกอันหนึ่งคือจากการกระทำหนักๆเช่นจ่าย skill แบบเสียพลังงาน follow up หรือว่าเป็นท่าไม้ตายก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งแต่เนี้ยยี่สิบวิมันติดได้ทีนึงและอีกส่วนหนึ่งจะมาจากการที่เราจ่าย skill แบบเสียพลังงานพอเราจ่าย skill เสียพลังงานหลอดมันจะมีเคลือบอยู่ด้านนอกครับแล้วก็จะไม่เสียตัวหลอดด้วยและเดี๋ยวมันก็จะมีติดช่วยออกมาโจมตีเองอัตโนมัติแค่นั้นแหละครับแต่เอาเป็นว่ามันอยู่ที่โจมตีปกติเป็นหลักก็แล้วกันส่วนหลอดสีฟ้าด้านบนเราเรียกว่า purge ครับได้จากการกดชาร์จยิงใส่มอนแบบนี้แล้วก็ auto หลบเท้าด้วยครับส่วนเรื่อง core ทำให้ crit rate ของเราที่ได้เกินมาไปเป็นค่า des ได้หมายความว่าคุณต้องทำ crit rate ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ รู้แค่นี้พอเงื่อนไขในการจัดตี้คือธาตุไฟฟ้าหรือสายโจมตีรุนแรงและ core เนี่ยเป็นส่วนที่จำเป็นต้องอัพแบบมากกว่าโจมตีปกติอีกครับเพราะว่าทำให้ศัตรูโดน damage แรงขึ้นเพราะว่าติด stun multiplier แล้วสามารถติดขึ้นได้เลยต่อให้ศัตรูไม่ stun ก็ตามหมายความว่าคุณต้องรีบมาอัพไอ้พวก A B C D E F G ก่อนเลยเพื่อเอาเปอร์เซ็นต์ตรงนี้สตาร์ทมาอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดห้า และบวกทีละ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ และเติบโตเป็น Impact โต crit rate เก้าสิบไม่อย่าลืมต่อไปเรื่อง W Engine นะครับใส่อะไรดีคือประจำตัวเนี่ยผมบอกเลยนะว่ามันเป็นของที่แบบโคตรดีเลยเพราะมัน amp ทั้ง damage ลด defense มอนซึ่งปกติเป็นส่วนที่หายากด้วยนะครับการลด defense มอนเนี่ยฉะนั้นประจำตัวแม่งคือโคตรดีผมให้ภาษีดีกว่า เอ็ม หนึ่ง อีกเชียร์เลยนะเชียร์เลยทีนี้ต่อไปอาจจะเซอร์ไพรส์คุณนิดนึงก็คือพี่หมาครับพี่หมาเนี่ยถ้าเราทำการโจมตีปกติใส่ monster เนาะมันจะมีการบวก des ให้เราและ stack เนี่ยสามารถซ้อนทับได้แปดวินาทีก่อนที่มันจะหายไปนะครับแต่ประเด็นคือ stack แต่ละอันนะมันคิดระยะเวลาแยกกันแต่ว่าถ้าคุณ burst ให้มันติดจากหลายๆแหล่งพร้อมๆกันเนี่ยมันก็ดันขึ้นไปเต็มได้และมันให้ des คุณถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนของโคเรดะในกรณีที่เราไม่ทำการจ่าย skill เลยเนี่ยมันก็จะเป็นค่า des ตามที่คุณเห็นนั่นแหละครับมันเป็นเพราะว่าผมต้องการจะเอามาเพื่อเช็คว่านับเป็นการโจมตีปกติไหมตอนพุ่งมาจริงๆเนี่ยหรือว่านับเป็น after shock อย่างเดียวสรุปมันนับเป็นโจมตีปกตินะถ้าเราเอาของโคเรดะจ่าย skill ด้วยเนี่ยแล้วคุณไม่ได้ทำการ set up ให้มันออกมา burst stun มอนแบบทีๆเนี่ยก็โคเรดะจะใช้ได้ดีมากเช่นเดียวกันและข้อดีคือโคเรดะเนี่ยสามารถช่วยให้พลังงานเราเพื่อจ่าย skill ได้ด้วยอันนี้ไปลองใช้ตามความชอบส่วนบุคคลได้เลยครับส่วนของฉิงยี่ใช้ยากมากนะครับเพราะว่า stack เนี่ยมันคิดแยกกันหมดเนาะมันอยู่แค่แปดวินาทีและแต่ละ stack เนี่ยมันคิดแยกกันหมดมันเลยทำให้ใช้งานได้ค่อนข้างยากนะครับเพราะว่า Trigger ไม่ได้ออกมาชุดใหญ่ไฟกระพริบขนาดนั้นส่วนถ้าเล่นกับทีมที่ศัตรูแพ้น้ำแข็งกับแพ้ไฟใช้ได้นะครับอันนี้และเกินคาดครับเราสามารถใช้ได้เหมือนกันครับของน้องแมวครับคุณจะเห็นว่าค่า des มันใกล้ๆกันเลยแหละแบบแทบไม่แตกต่างกันเพราะว่า crit rate มันเอาไปแปลงได้เลยทำให้กรณีที่คุณไม่มีอะไรสักอย่างที่เป็นห้าดาวที่พูดมาเนี่ยคุณสามารถใช้ของน้องแมวแทนได้เลยหรืออะไรที่มันบวก crit rate ก็ได้ครับอะไรก็ได้ใส่ๆไปเลยแต่เอฟเฟกข้างล่างไม่ได้นะได้แค่เฉพาะ option รองกับ option หลักนะส่วนสี่ดาวเนี่ยคุณเลือกอะไรครับว่าคุณจะใช้อะไรถ้าคุณใช้หม้อก็เก็บหลอดพลังงานเอาไว้ดีๆละกันเพื่อที่เวลาจ่ายแล้วจะยังคงมีเหลืออยู่ขี้เกียจคิดก็ใช้ฟอสซิลก็ได้ ส่วน W Engine สี่ ดาวของ แอนบี้ นะครับใช้ลำบากมากนะ คือไอ้โบนัสความเสียหายไฟฟ้า สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับได้ผลเลย แต่ว่าเรื่องการ Dodge Counter หรือว่า Assist Attack เนี่ยมันใช้งานยาก เพราะว่าเวลาที่เรากดคลิกซ้ายค้างมันหลบ auto ให้เราก็จริงครับ แต่ว่ามันจะไม่ใช่การหลบหลีกสวนกลับผมลองให้แล้ว เท่ากับว่าพอมัน Dodge Auto แล้วคุณต้อง Cancel แล้วก็หลบหลีกสวนกลับเองด้วยตัวคุณเองมันทำได้แหละ แต่ว่ามันกดคลิกซ้ายค้างโง่ๆเลยไม่ได้นะแล้วคุณก็ต้องมาเริ่มกดชาร์จตีใหม่ด้วย แล้วมันก็ไม่ได้ใช้ฟังก์ชันส่วนนี้บ่อยด้วย ผมก็เลยมองว่าแม่งลำบากไม่ work หรอกไปแช่อื่นเถอะครับสำหรับตัว W Engine นะครับต้องใส่เซต Shadow Harmony ครับ ส่วนอีก สอง ชิ้นเนี่ยคุณจะยำอะไรก็ได้แต่ผมเชียร์ให้ยำ crit rate จะได้ทำได้ง่ายๆ เพราะว่ามันจะบวกอีกแปด option หลักนะครับ ช่องที่ สี่ เราจะเลือก crit rate ช่องที่ ห้า เราจะเลือกโบนัสความเสียหายไฟฟ้า และช่องที่ หก เราจะเลือก Impact ครับ ส่วนมูลค่า sub stat ที่เราต้องใช้อยู่ที่ ห้า substat ในกรณีที่เราใช้ W Engine ประจำตัว ถ้า W Engine คุณไม่มีบวก crit rate ต้องใช้ สิบห้า sub นะ สู้ๆกับการ balance cri ยากชิบหาย ทีนี้มาคุยเรื่องของทีมกันบ้างครับ นี่คือ list เวลาทั้งหมดที่เล่นมา แต่ว่าบอกก่อนนะมันไม่ใช่ perfect run มันจะมี run ที่มันดีกว่านี้แน่ๆแหละเวลาเล่น มันเป็น run ที่ออกกลางๆค่อนไปทางดีกันละกัน เดี๋ยวจะเปรียบเทียบให้ด้วยตำแหน่งก็แล้วกันเนาะ แล้วก็เล่นตามทีมก่อน เดี๋ยวเราเริ่มที่กรณีที่เราใช้ตัว damage เป็นแอนบี้ก่อนแล้วกันนะครับ หมายถึงแอนบี้ Pro Max นะ เวลาที่เร็วที่สุดเนี่ยมันเป็น Trigger อยู่แล้วแหละครับ เพียงแต่ว่าพอคุณสลับมาเป็นตัวซีซ่าเนี่ยจะเห็นว่าเวลามันจะอยู่ใกล้เคียงกันทั้งกรณีที่คุณใช้ support เป็นแอสตรากับนิโคเลย เห็นใช่ไหม และกรณีที่เป็นเทียบกันระหว่างฉิงยี่กับซีซ่าเนี่ยจะเห็นได้ชัดเลยครับว่าฉิงยี่มันจะช้ากว่า และฉิงยี่จะมีข้อเสียอย่างใหญ่หลวงอีกหนึ่งอย่างคือถ้า monster มัน stun เร็วและมันลุกเร็วเนี่ยฉิงยี่จะค่อนข้างเสียเปรียบเพราะว่าต้องชาร์จตีถึง สอง รอบครับมันเลยทำให้ utility มันค่อนข้างต่ำในการเล่นจริงๆ มันก็จะมีข้อเสียในเรื่องนี้ด้วย ส่วนเรื่อง support เนี่ยจริง ๆ แล้วพูดตรงๆเลยนะ ถ้าเราใช้นิโคแล้วเราวนได้ดีจริงๆเนี่ยสามารถเร็วกว่าใช้แอสตาได้นะครับแต่ที่ให้เป็น run เฉลี่ยเพราะว่ามันก็ต้องคิดรอบที่แบบเออผม run ไม่ทันบ้าง ลืม stack กระเป๋าบ้าง maintain ไม่ได้บ้างอะไรแบบนี้ ฉะนั้นในตำแหน่ง stun เนี่ย Trigger มันดีที่สุดอยู่แล้วแหละครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนตำแหน่ง support เราเปลี่ยนเป็น Lucy เนี่ยเวลาถือว่าย่ำแย่เลยนะ เพราะว่าเรื่องของการ buff ที่ให้เนี่ยมันแตกต่างมากๆอย่างชัดเจนเพราะนิโคมันเป็นลด defense แล้วก็แอสตาเนี่ยมัน boost หลายอย่างก็มันตัว ห้า ดาวอะคุณ ส่วนฉิงยี่นิโคเนี่ยจะอาการหนักที่สุดเลยครับก็ไม่ work แล้วกันนะคุณ ต่อไปจะเป็นเคสที่เป็นตี้กิติมาศักดิ์เลยก็คือมิยาบิ Yanagi ครับอันนี้เร็วโคตรคือ Trigger กับ Yanagi เป็นไฟฟ้าทั้งคู่มันใช้ด้วยกันได้ครับมันก็เลยใช้ได้ดี แต่ว่าตี้นี้เนี่ยจะเล่นยากมันมีปัจจัยหลายอย่างยกตัวอย่างเช่นศัตรูที่ติดสถานะไฟฟ้าเนาะมันจะเป็น damage ที่มันจะค่อยๆลดเลือดไปเรื่อยๆ โดยที่เราต้องตีโดนเราถึงจะลดเนาะแต่ข้อเสียของมันจริงๆ ก็คือถ้าคุณเป็นระเบิด disorder ของ Yanagi ในตอนที่มันติดสถานะไปนานแล้วเนี่ย damage มันจะเบาครับมันต้องรีบระเบิดในตอนที่มันเพิ่งติดสถานะใหม่ๆเท่านั้นนี่แหละปัญหา ทำให้มัน run swing เยอะมากๆแต่ถ้าจากที่เล่นมาแล้วโอเคโอเคเนี่ยเร็วมากครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณเปลี่ยนจากมิยาบิตัวเทพไปเป็นตัวละคร Burnice เนี่ยภาพเปลี่ยนเลยนะช้าลงอย่างเห็นได้ชัดเลยครับแต่ว่าก็ยังถือเป็นตี้เล่นง่ายอยู่ดีนะแต่ถ้าเกิดว่าเออคุณตัดสินใจว่าไม่ต้อง stun ละกันเอา Trigger ออกแล้วก็ใช้เป็นแอสตาแทนสรุปก็คือถ้าเราเก็บไป burst ตอนที่มอน stun เนี่ยกลายเป็นยังดูดีกว่าเพราะอย่าลืมว่าสุดท้าย Trigger มันมี amp ทำให้ศัตรูเนี่ยโดน stun multiplier เพิ่มขึ้นถึงแม้ว่าจะไม่ได้ stun อยู่ก็ตามส่วนถ้าคุณจะฝืนไปเล่น Yanagi กับเจนก็เห็นเวลาแล้วใช่ไหมอย่าเลยคุณให้น้องพักเถอะต่อไปในกรณีที่เราใช้ DPS เป็นตัวอีฟลินกันบ้างครับเร็วมากนะคุณเร็วเหลือเชื่อเลยนะนาทีเดียวเองนะครับกรณีที่เป็นตี้ครบก็คืออีฟลิน Trigger แล้วก็แอสตายิ่งถ้าเกิดว่าคุณไปเจอมอนที่ตีทีทีอีฟลินจะเก่งกว่านี้อีกนะเพราะว่าเราสามารถกด skill แล้วก็หลบมอนและเก็บชาร์จสำหรับการโจมตีต่อเนื่องได้ถี่ขึ้นมากๆครับนี่ขนาดเคสมอนมันไม่ได้ตีถี่นะคุณถ้ามอนตีถี่อีฟลินยิ่งเก่งผมบอกเลยส่วนกรณีตัว support นะครับถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนไปเป็น Lucy แทนเนี่ยก็จะเล่นยากขึ้นมาประมาณนึงเลยแหละเพราะว่า <laughs> มันต้องมีวนมาแจก buff นะแล้วก็เวลาก็แย่ไปค่อนข้างเยอะด้วยและถ้าเกิดว่าเรากลับมาเล่นเป็นปกติก็คือเอาอีฟลินกับไลเตอร์เนี่ยเวลาก็ค่อนข้างแย่นะครับเพราะว่าการ stun เนี่ยเราต้องมาจัดการเอาพี่ไลเตอร์ต่อย stun ด้วยไงแล้วก็มันไม่ได้มีตัว stun multiplier เพิ่มมาให้ตอนที่มอนมันยังไม่ล้มมันก็เลยลำบากนิดนึงเลยดูแล้วไม่ค่อยจะเหมาะเท่าไหร่ส่วนของอีฟลินเนี่ยผมจะแถมให้หนึ่งจุดละกันนะครับซึ่งจะทำให้คุณเห็นได้ชัดเลยว่าการอัด footage gameplay เนี่ยมันสวิงค่อนข้างเยอะจริงๆยกตัวอย่างเช่นอีฟลิน Trigger แอสฟาเนาะในกรณีที่ผมเบรกขามอนแค่ครั้งเดียวเนี่ยมันใช้เวลาหนึ่งนาทีครับแต่เบรกมอนสองขามันควรจะดีขึ้นใช่ไหมเปล่าเลยครับมันใช้เวลามากกว่ากันถึงสี่วินาทีครับมันเป็นเพราะว่า run นั้นเนี่ยมันเป็น run ที่ในส่วนอื่นๆมันแย่กว่าถึงแม้ว่าเราจะเบรกขามอนได้สองทีก็ตามน่าจะเริ่มเห็นภาพเนาะนั่นแหละครับชีวิตต่อไปคือจูหยวนครับสำหรับกรณีเคสจูหยวนเนี่ยมันค่อนข้างลำบากเนาะมันเลยทำให้เวลาดูแย่กว่าตี้อื่นทั้งหมดเลยครับดีที่สุดก็คือ Trigger แทน stun นั่นแหละครับแล้ว support ก็ยังคงเป็นนิโคอยู่พอเรา support เป็นแอสตาเนี่ยเวลามันเท่ากันก็จริงครับแต่เอาไปตี้อื่นเถอะครับแอสตานะเพราะว่ามัน boost ได้เยอะกว่าไงถ้าพูดถึงตี้อื่นโดยเฉพาะคนที่มีอีฟลินส่วนกรณีที่คุณใช้เป็นฉิงยี่ stun นะครับก็ยังถือว่าแย่กว่า Trigger อยู่ดีนะเพราะว่าคุณต้องมาโฟกัส stun จูหยวนก็เลยไม่ค่อยได้ทำ damage ในช่วงก่อนหน้านั้นและที่ดูอาการหนักเลยหรือผมอาจจะเล่นไม่เข้ามือก็ได้ครับก็คือจูหยวน Trigger ซีซ่าที่อาการค่อนข้างหนักเลยเพราะว่ามันมีเรื่องของการสลับตัวค่อนข้างเยอะนะครับอยากเล่น stun ต้องใช้ซีซ่าอยากมาเอากระสุนต้องเอาจูหยวนอะไรเงี้ยมันแอบเล่นยากครับตี้นี้ส่วนตี้มาตรฐานอย่างจูหยวนฉิงยี่นิโคเนี่ยหนักสุดเลยครับจากเวลาก็น่าจะเห็นแล้วเนาะก็จบเรียบร้อยนะครับสำหรับรอบนี้คลิปมันลงช้าหน่อยต้องขอโทษทุกคนด้วยเนาะก็พยายามเร่งทำให้นั่นแหละต้องขออภัยทุกคนด้วยจริงก็เลยแยกมาให้ก่อนแล้วก็เรื่องทีมมันใช้เวลาในการอัด footage ค่อนข้างหลายชั่วโมงครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปและเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนจริงๆเดี๋ยวก็ลงแล้วแหละ ซี อี Server ของวิเวียนนะอันนี้ลงตรงเวลาแน่นอนกำลังทำอยู่โอเคนะอย่าลืมกด sub ให้ลุงด้วยทำงานไม่ทัน